เฮ้ย วันเนี้ยมีผู้หญิงโทรมาหากู บอกว่าเป็นเมียมึงอีกคนหนึ่งเป็นเมียน้อยมึงอะมึงจะว่าไง
โอ้ยมึงจะไปเชื่ออะไรมันเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะมันเป็นมิจฉาชีพมึงรู้เปล่า
แล้วถ้าเกิดมันเป็นมิจฉาชีพ มันจะได้อะไรจากกูก็แค่โทรมาบอกว่าเป็นเมียน้อยมึงมันจะได้อะไรจากกูวะ
มันบอกมึงปะล่ะว่ามันมีคลิปกูกับมันน่ะแล้วมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะส่งให้มึงดูอ่ะ
เออใช่แล้วจริงปะล่ะมันมีคลิปนั้นจริงปะ
มึงจะไปกดลิงก์นั้นดูนะลิงก์ที่มันส่งมาน่ะถ้ามึงไปกดน่ะมันจะดูดเงินมึงออกไปเลยนะลิงก์นั้นน่ะ
โอ้โหอยู่นี้มิจฉาชีพแม่งฉลาดเนาะ เอาทุกช่องทางจริงๆอยู่นี้มาแบบไม่มีแบบโทรมาเป็นเมียน้อยก็มีเหรอวะเพิ่งเคยเจอเนี่ยแม่งกูตามมันไม่ทันเลยนะเนี่ยแม่งฉลาดเกินว่ะเดี๋ยวมันโทรมาอีกนะกูแม่งแบบไม่คุยกับมันแล้วเดี๋ยวไม่รับสายมันเลยแม่งกูเพิ่งรู้เออเออเออดีแล้วเตือนกูก็ดีแล้ว
บล็อกเบอร์ไปเลยนะบล็อกไปเลยเดี๋ยวมันโทรมาอีกเงินมึงหายกูไม่รู้นะ
Okay.
เตือนมึงแล้วนะ เชื่อกูสิ